สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เจอกับยายลิซ่าอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ story ของยายลิซ่านะคะทุกคน วันนี้ยายลิซ่าก็อยากจะแชร์เผื่อมีสาวๆบางคนหรือว่าคนที่กำลังจะเดินทางสายฝอนะคะ อยากจะรู้ว่า ยายลิซ่าเจอสามีได้อย่างไร แล้วก็เป็นยังไงมาอย่างไงถึงได้มาเป็นมาดามเมียฝรั่งนะคะ อันนี้เยลิซ่าก็เคยพูดไว้นานแล้วนะคะว่าเยลิซ่าเจอสามีได้ยังไงนะคะ อันนี้เยลิซ่าก็อยากจะมาพูดอีกทีนะคะทุกคน แต่ก่อนช่วงแรกๆเราก็พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ ที่ทำวิดีโอใหม่ๆ อันนี้เยลิซ่าก็พอจะไอ้นี่พูดเก่งขึ้นนะคะกว่าเมื่อก่อน <laughs> เยลิซ่าก็เลยอยากจะแชร์ อยากจะให้สาวๆประสบความสำเร็จที่อยากมีแฟนฝรั่งนะคะ คนที่กำลังหาแล้วก็ตั้งใจที่จะหานะคะ อันนี้เยลิซ่าก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เผื่อจะเป็นแนวทางว่าเป็นยังไงมายังไงอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เยลิซ่าก็เจอสามีในเว็บไซต์หาคู่นะคะทุกคน อันนี้ก็เว็บไซต์ของเมืองไทยทั่วไปนะคะ ก็คือสมัยก่อนก็จะเป็นไทยคิวปิดใช่ไหมคะ อันนี้ก็หลายๆคนก็คงจะรู้อยู่นะคะว่าไทยคิวปิดไทยเลิฟลิงอะไรประมาณนี้สมัยก่อนนะคะ อันนี้ที่แรกเยลิซ่าก็ไม่ได้เขียนโปรไฟล์เองนะคะ เยลิซ่าให้รุ่นพี่เขียนให้นะคะ เพราะว่าเยลิซ่าไม่รู้เรื่องเลยนะคะทุกคน รุ่นพี่เขาก็ใส่ชื่อเราแล้วก็ใส่รูปอะไรๆประมาณนี้ เพราะว่าคนที่ทำให้เนี่ยเขารู้จักกับคนที่เขามีแฟนฝรั่งอยู่แล้วเขาก็เลยทำให้เยลิซ่า แต่ก่อนเยลิซ่าก็ไม่รู้หรอกนะว่าเว็บไซต์หาคู่เป็นยังไงนะคะทุกคน แต่เยลิซ่าก็เหมือนคนหลังเขานะคะ เยลิซ่าก็อยากจะรู้ว่าคนในรูปเนี่ย ในเว็บไซต์เนี่ย มันใช่คนจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเอารูปมาใส่เฉยๆนะคะ ที่เยลิซ่าอยากรู้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่มาให้เยลิซ่าได้สามีฝรั่งนะคะทุกคน นั่นเลยค่ะ อันนี้ก็พี่เขาก็ทำให้แล้วก็ลงอะไรๆของเขาก็แล้วแต่ น้ำหนักเท่าไหร่อะไรผมสีอะไรตาสีอะไรเราก็กรอกกรอกกรอกไปนะคะทุกคน อันนี้พี่เขาทำให้นะคะยายลิซ่าไม่ทำเอง เพราะว่ายายลิซ่าไม่รู้เรื่องค่ะทุกคนอันนั้น แล้วทีนี้ยายลิซ่า ก็มีหลายคนนะคะที่ แชทเรามา ก็คือ คนมาหลอกบ้าง คนคุยเล่นเฉยๆก็มีนะคะทุกคน คุยเล่นคุยหัวเฉยๆก็มี คุยแบบว่าไม่เจอตัวก็มี บางคนก็ ขอ Skype ขอ Skype ก็มีนะคะก็วิดีโอคอลก็มีนะคะแต่ไม่ได้จริงจังอะไรมากมายนะคะ คุยเล่นคุยหัวแล้วก็หายไปนะคะ บางคนก็คุยไลน์นะคะทุกคน แต่คุยไลน์เนี่ยยายลิซ่าไม่ขอแนะนำให้สาวๆ หรือว่า คนที่คุยไลน์กับฝรั่งเนี่ยยายลิซ่าว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะทุกคนถ้าคุยไลน์คือแชทกันเฉยๆแชทไม่เห็นหน้าเนี่ย ยายลิซ่าว่ามันไม่ใช่ความจริงค่ะทุกคน เพราะว่า มันทำให้เราเสียเวลาที่จะแชทนะคะ คือเขาไม่ได้จริงจัง นะยายลิซ่าว่าคนคุยไลน์ที่ไม่ใช่วิดีโอคอลคือเขาไม่ได้มองหาคู่จริงๆนะคะเขา บางคนก็แชทเพื่อจะมา แอบแฝงอย่างอื่น คือจะมา หลอกเรานะคะยายลิซ่าคิดแบบนี้นะคะยายลิซ่าไม่แนะนำนะ คนที่คุยขอไลน์แล้วก็คุยกันอะไรประมาณนี้ ยายลิซ่าว่าในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้ที่คนจะมาหาคู่หรือว่าหา คนที่จะมาแต่งงานในอนาคตเขาจะไม่ทำแบบนี้นะคะ จากประสบการณ์ของยายลิซ่านะคะ อันนี้ มาพูดตรงที่ ยายลิซ่าแชทกับสามีนะคะ อันนี้สามียายลิซ่านี่วิดีโอคอลมาเลยนะคะ Skype นะคะ ต้องแหนวต้องแหนวมาเลยนะคะ อันนี้ คือคนที่จริงใจนะคะ เขาจะโทรอยากเห็นเราว่าเราเป็นคนแบบไหนหน้าตาเหมือนในรูปหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนจริงๆเหมือนกับเราคิดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ อย่างที่เจลิซ่าเห็นหลายคนนะคะที่ ทำแอปที่รูปสวยผิวขาวหน้าตาไม่มีสิวมีฝ้าเจลิซ่าไม่แนะนำนะคะทุกคนคือ คือถ่ายรูปเราปกตินี่แหละค่ะ ให้เขาเห็นไปเลยว่าหน้าตาเราเป็นแบบไหน ผิวดำผิวขาวหรือว่าผิวหน้าตาเป็นยังไง ก็ถ่ายไปอย่างนั้นนะคะ คือไม่ต้องใช้แอป นี่ยาริซ่าไม่เคยใช้แอปนะคะทุกคน อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะคะ แต่ความคิดเห็นของยาริซ่า ยาริซ่าจะไม่ใช้แอป รูปสวยนะคะ ทุกวันนี้ยาริซ่าก็ถ่ายรูปยาริซ่าก็ไม่ใช้แอปรูปสวยนะครับทุกคน เพราะว่ายาริซ่าไม่ชอบ ยาริซ่าชอบแบบตัวเป็นๆ ตัวจริงเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะคะทุกคน อันนี้คือแล้วแต่นะคะ อันนี้คือความคิดเห็นของยาริซ่านะคะ แล้วยาริซ่าก็สามียาริซ่าก็ โทร แล้วก็ยาริซ่าอันที่เห็นกันครั้งแรกนะคะ สามียาริซ่าก็อ้วนอ้วนนะคะทุกคน <laughs> ก็อ้วนแต่อ้วนเขาเป็นฝรั่งที่ขาว คือฝรั่งจริงๆอะไรประมาณนี้ก็คือฝรั่งจากมาจาก คือเผ่าพันธุ์แกคือฝรั่งจริงๆอะไรประมาณนี้ แกก็เลยอ้วนขาว แต่แกอ้วน แต่ความคิดของเยลิซ่าตอนนั้นนะคะ เยลิซ่าก็เห็นแกครั้งแรก เยลิซ่าก็โอ้ไม่เป็นไร อ้วนก็ไม่เป็นไร อ้วนก็น่ารักอยู่ เยลิซ่าว่าอย่างนี้นะคะ เพราะว่าแกอ้วนขาวว่าอย่างนี้เถอะ แล้วก็คุยกัน ทุกวันทุกวันนะคะ แกก็คุยอยู่ประมาณ 3 เดือนนะคะ ทุกคนกว่าแกจะมาเจอเยลิซ่านะคะ แล้วแกก็ อย่างที่บอกนะคะว่าแกทำงานที่สิงคโปร์แล้วก็ที่จีน แล้วแกก็ได้เวลาแกมา แกก็จะมาทำงานด้วย แล้วแก ก็จะมาหยุด ที่จะเจอเรานะคะ ที่วิดีโอก่อนที่เยลิซ่าว่านั่นแหละครั้งแรกที่แกมาหาเยลิซ่า3 เดือนนะคะ 3 เดือน อันนี้ก็เจอกัน แต่ตอนที่แชท3 เดือนที่แชทกันอยู่น่ะ ก็คุยกันทุกวันทุกวันนะคะ แต่ความคิดของแกนะคะ แกก็บอกว่า แกโทรมาทีไรเยลิซ่าก็รับทุกทีไม่เคยมีไม่รับ แกก็รู้สึกว่าเออเราเนี่ยจริงใจกับแก แล้วก็แคร์แกอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของเยลิซ่าที่จะเริ่ม แชทเริ่ม รักกับสามีนะคะ ใหม่ๆเยลิซ่าก็ไม่ได้ชอบแกนะคะ ทุกคนก็เฉยๆนะคะ พอแกหนักเข้าหนักเข้าพอคุยกันทุกวันทุกวัน คนเรามันก็เปลี่ยนไป เราก็ว่า เออเขาดีกับเราอะไรประมาณนี้ ความรักก็มันก็ไม่ยากนะคะ ก็คือมันมา โดยไม่รู้ตัวนะคะ ทุกคนอันนี้ก็ ก็เหมือนกับว่าคนได้ใกล้ชิดกันมันก็เปลี่ยนไปเองนะคะทุกคน แต่ก่อนยายลิซ่าก็เฉยๆนะคะยายลิซ่าคิดแต่ว่าถึงอ้วนก็น่ารักก็ประมาณนี้นะคะ ยายลิซ่าว่าอย่างนี้ความคิดของยายลิซ่านะคะอันนั่นแหละค่ะยายลิซ่าก็เจอกับสามีในเว็บไซต์หาคู่นะคะไทยเลิฟลิงนะคะ อันนี้ ของยายลิซ่านะคะทุกคน วันนี้ยายลิซ่าก็จะมาแชร์แค่นี้นะคะ คลิปวิดีโอหน้ายายลิซ่าก็จะ มีอะไรต่อไปนะคะ story ของยายลิซ่าวันนี้ยายลิซ่าก็ขอลาไปก่อนนะคะว่า ยายลิซ่าเจอสามีได้ยังไงเว็บไซต์หาคู่นะคะทุกคนนานไหมที่เจอกันยายลิซ่าใช้เวลาไม่นานนะคะทุกคนที่เจอกับสามี สามีก็ตัดสินใจเลือกยายลิซ่านะคะ แล้วตอนต่อไปยายลิซ่าก็จะมาคุยว่าสามีเนี่ย เจอผู้หญิงมาก่อนยายลิซ่าหรือเปล่านะคะทุกคน อันนี้แกก็เล่าให้ยายลิซ่าฟังอยู่นะคะ เดี๋ยวยายลิซ่าก็จะมาเล่าต่อนะคะทุกคน ถ้ายังไงถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ